สวัสดีค่ะ พี่อุพรทิพาเลิศคณาวณิชกุลนะคะ หรือว่าพี่อุ INDEEM นะคะ อายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ วันนี้นะคะพี่อุจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการสร้างรายได้นะคะ จาก INDEEM ค่ะนะคะอ่า INDEEM นะคะ เรามีวิธีการสร้างรายได้ง่ายๆ ที่เราทำตามสูตรเหมือนๆกันนะคะ นั่นก็คือสูตร หนึ่ง สอง สาม นะคะอ่าหนึ่งคือเริ่มค่ะนะคะสองคือทำค่ะนะคะสามคือตามค่ะนะคะแล้วเมื่อเราเริ่มได้แล้วนะคะ เราเริ่มได้แล้วเริ่มก็คือการเลือกไซส์ธุรกิจนะคะ ถ้าเราเลือกไซส์เล็กนะคะ ก็สร้างรายได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันนะคะ แต่ถ้าเราเลือกไซส์ใหญ่ในไซส์ แอล พี เอฟ นะคะ เราก็จะได้สร้างรายได้สูงสุด สี่หมื่น บาทต่อวันนะคะ เริ่มครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะ แล้วไซส์ใหญ่นะคะ <coughs> ที่เราได้ตามมานะคะ จากไซส์ใหญ่ก็คือของแถมเยอะแยะมากมายนะคะ ได้แอนโทเค็นนะคะ ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นเจ้าของเหมืองร่วมกับผู้บริหารของ INDEEM นะคะ แล้วอีกเยอะแยะมากมายคือคุ้มค่ามากๆนะคะ ในการเริ่มของเรานะคะ แล้ววันนี้เมื่อเราเริ่มได้แล้วนะคะ เราก็มาทำข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองก็คือการทำค่ะ ทำก็คือการประชาสัมพันธ์สองคนของเรานะคะสองคนของเราออกไปนะคะ พี่ถนัดแนวไหนเลือกแนวนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าถนัดทางออนไลน์นะคะ เข้ามาค่ะ เราก็มีทีมงานมืออาชีพนะคะ พร้อมที่จะจับมือทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะคะ เพจหรือว่า Facebook นะคะ เราจะพาทำนะคะ แล้วถ้าพี่ไม่เก่งในเรื่องนี้นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลค่ะ ทีมเราอะเกิดจากทีมที่ไม่เก่งค่ะ แต่เราใช้ระบบของทีมนะคะ เราใช้ทีมงานของ INDEEM ในการสอนให้เราเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ส่งต่อได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่บอกว่าไม่ถนัดออนไลน์อ่ะ ไม่ถนัดในเรื่องเอ่อระบบของ Facebook ระบบของโทรศัพท์ต่างๆเนี้ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ ถ้าพี่ชอบนั่งคุยกันนะคะ เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปหาพี่นะคะ เนาะ เดินทางไปเจอตัวกันเลยนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะพาพี่ทำนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ คนของพี่นะคะ แล้วเมื่อเรานะคะเกิดนะคะ ประชาสัมพันธ์สองคนได้แล้วนะคะ รายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ นะคะ รายได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเราได้ประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะ อย่างมีคุณภาพนะคะ แล้ว มีทีมงานเกิดขึ้นนะคะสองคนเกิดรายได้ แล้วถ้าพี่ประชาสัมพันธ์ออกไปเป็นสอง แอล พี เอฟ นะคะ พี่มีรายได้เป็นหลักหมื่นแล้วนะคะพี่นะคะ เห็นไหมคะ รายได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็พี่คงมีคำถามเนาะ จะต้องประชาสัมพันธ์ขนาดไหนถึงจะสามารถปลดหนี้ได้นะคะ ต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนไหมนะคะ ต้องต้องบอกว่านะคะ เมื่อกี้พี่อูบอกไปนะคะ ยังไงคะพี่ ขั้นต่ำสองคนค่ะ คือมันสุดยอดมากๆนะคะ INDEEM บอกว่าให้ประชาสัมพันธ์ขั้นต่ำสองคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็พาสองคนนะคะ มา เริ่มนะคะ แล้วก็มาทำประชาสัมพันธ์สองคนของเขา แล้วก็มาตามสองคนของเขานะคะ ให้ทำเหมือนกันกับเรานะคะ ก็คือเริ่มทำตามนะคะอ่าแล้วเมื่อเขานะคะ ทำได้นะคะ เกิด สี่คนขึ้นนะคะ เขามีรายได้เราได้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะสี่คนทำนะคะ เกิดแปดคนนะคะ เกิดแปดคนขึ้นเราได้ด้วยนะคะ อันนี้เข้าข้อที่สามแล้วนะคะ ก็คือเราเริ่มตามนะคะ ทุกคนเริ่มตามสองคนของตัวเองนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดชั้นลึกลงไปโครงสร้างของ INDEEM โครงสร้างของรายได้เราเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราทุกคนทำ เหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มนะคะ แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์สองคนของตัวเอง แล้วก็ตามพาสองคนของตัวเองเนี่ยมาเริ่มให้ได้ มาทำให้ได้ และมาตามให้ได้ เท่านี้พี่ก็จะทำให้พี่มีรายได้นะคะ วันละ สี่ร้อย จนถึง สี่หมื่น บาท สามารถไปปลดหนี้ได้นะคะ วันนี้ขอเพียงแค่พี่เชื่อมั่นนะคะ ในพวกเรานะคะ ในมืออาชีพอย่างพวกเรา เราจะพาพี่สร้างรายได้ปลดหนี้ไปด้วยกันค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ครอบครัว INDEEM